สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ แล้ววันนี้อยู่กันที่ Skill Up
Skill Up Center นะคะ
Center นะคะ Skill Up Center ของเราทุกกิจกรรมออกแบบโดยนักจิตวิทยา สังเกตการณ์โดยนักจิตวิทยา
จิตวิทยา
เราใส่ใจน้องๆแต่เดินเข้ามา
เข้ามา
แม้กระทั่งสีที่ใช้ก็เป็นสีปลอดสาร
อืม
กิจกรรมวันนี้นั่นก็คือกิจกรรม
ลูกคิด
ลูกคิด ลูกคิดเนี่ยจะมีไว้ต้อนรับน้องๆเนาะมีเรามีกิจกรรมต้อนรับหลายกิจกรรมเลย
ใช่ใช่ใช่เข้ามาก็จะมีกิจกรรมให้ก่อนเหมือนละลายพฤติกรรมนี่แหละยิ่งเข้ามาแรกๆอืมมันมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าเด็กจะต้องเกรง
เออใช่ เออเด็กเกรงอะ
อืมเพราะว่าต้องมาเจอกับแบบ
ใครก็ไม่รู้
ลูกเออใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออโอเค วันนี้เราจะมารีวิวลูกคิดกันนี่
สองแบบ
อันนี้เป็นลูกคิดแบบจีน แล้วก็อันนี้เป็นลูกคิดฝรั่ง รีวิวลูกคิดเหรอ
อืม
เออจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ อันเนี้ยอันเนี้ยของอังกฤษ
อือฮึ
อันเนี้ยของของปอน <laughs> กล้าพูดเลยว่าของปอนแล้วก็ขโมยมา อุ้ยของ
ใช้คำว่าขโมยมา
เอ้าก็ทิ้งไว้ที่นี่อ่ะแล้วทุกวันนี้เธอก็โตแล้วเธอก็ไม่เล่นแล้วแหละ
โตแล้วอืมไม่ได้เล่นแล้ว
แล้ววันนี้ของอากงก็ไม่ได้ลงทุนสรุปว่าลูกคิดสองนี้คือผิงขโมยมา เอาอากง
เป็นการรีวิวแบบขโมยมา
ขโมยมาไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่
คือเดี๋ยวนี้เราเข้าใจนะว่ามันมีแบบเครื่องคิดเลขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกเนี้ยเหมือนมันเป็นฝึกการฝึกทักษะอีกอย่างหนึ่งโดยการใช้
จินตคติ
ความเอออะไรประมาณเนี้ยเรารู้สึกว่า
ด้วยเออ
เดี๋ยวนี้มันมันอาย้อนกลับไปตอนเด็กๆอ่ะเพื่อนเราในห้องทุกคนอ่ะจะต้องไปเรียนอีเนี่ยลูกคิด
เขาก็ไม่เคยเรียนไป
เออ
เขามาฝึกเล่นตอนโต
โตอืมเรารู้สึกว่าทุกคนอ่ะเหมือนสมัยก่อนอ่ะยังได้แต่เดี๋ยวนี้เด็กๆเดี๋ยวนี้ ค่อนข้างไม่รู้จักแล้ว
แล้วก็ไม่รู้จักการรอคอยด้วยอ่ะอีกอีกอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราฝึกเด็กๆรอคอยในโรงเรียนของเราคือให้เปิดดิกชันนารีเพราะทุกวันนี้คนแบบจะเปิดปุ๊บเปิด
อืม อืม ใช่ อืมทำได้เลยอันนี้ก็จะแบบว่าค่อยๆฝึกหาทีละแบบเหมือนเป็นกิจกรรมอย่างที่บอกว่าเราเรียนผ่านกิจกรรมเราจะไม่ให้เด็กรู้สึกว่าเป็นการนั่งจ้องเออนั่งทำนั่งเขียน
ในโทรศัพท์แล้วมันจะได้ทันทีเนาะ จำแล้วแบบ เราได้ทำอ่ะมันจะแบบมันจะ
จำมากกว่า
จำมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค
อะไรอย่าง ไอ้พวกบวกลงบวกเลขหรืออะไรเงี้ยเราจะมีชุดเลขมาให้เด็กน้องๆเด็กๆที่เข้ามาแล้วก็สอนอืมแล้วก็สอนเล่น
เออแล้วก็เข้ามาแล้วก็สอนเล่น แล้วก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่คิดว่าซื้ออันนี้ให้ลูกเพื่อแบบให้ลูกไร้สีเรนไม่ใช่นะเอาผิงจะสอนคร่าวๆแล้วกันนะคะ มันจะเป็นหลักสิบหน่วยร้อยพันหมื่นแสนล้านอะไรเงี้ยขึ้นไป
สิบ หน่วยสิบร้อยพัน
อันเนี้ยคือ เอออ่ะไปเอาเลขเท่าไหร่
อืม อ่ะยี่สิบห้า
ยี่สิบแล้วก็เนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือยี่สิบห้าบวกเท่าไหร่
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า บวกสี่สิบแปดอ่ะ
สี่สิบ
สิบ
เอามาห้าสิบ
อ่า
อ่ะแล้วก็ต้องหักเท่าไหร่
หัก
สองเพื่อเป็นสี่สิบแปดนี่ก็จะเป็นคำตอบว่าได้คำตอบทั้งหมดเจ็ดสิบสามอะไรแบบนี้นี่คือวิธีการเล่นลูกคิดฝรั่งแต่ว่าลูกคิดจีนมันจะโชว์ยากนิดนึงมันจะมีแค่หลักห้าเท่านั้น
สองสิบแปด อืม สามอะไรอย่างเงี้ย อืม
เอามีถึงห้าแล้วมันต้องเด้งอ่ะมันต้องเด้งลูกคิดอันเนี้ยพอได้ห้าปุ๊บถ้าครบสองหลักนี้ต้องเปลี่ยนเป็นหลักใหม่อะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้ก็เป็น
เด้งขึ้น มันเป็นการวางแผนด้วยนะเอาจริงๆแล้วพอพอเด็กๆได้เล่นน่ะหมายถึงพอเด็กๆเข้ามาเล่นก่อนหน้านี้ก็เขาก็จะแบบว่าตื่นเต้นกันด้วยความที่แบบมันได้แบบ
กิจกรรม ใช่ใช่
นึกออกไหม
ใช้มือแล้วมันมีเสียงตอกแตกตอกแตกไง
เออได้แบบมีเสียงตอกแตกอ่ะดูแบบดู professional อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค
เออ
เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่เรามาวางไว้ที่นี่แล้วแบบเด็กๆก็ค่อนข้างจะชอบ
เราก็ได้เสริมทักษะการคิดเลขด้วยนะอย่างน้อยที่สุดอะลูกอะจะต้องจำเลขสิบไว้อย่างอย่างเมื่อกี้ที่ไปบอกว่าแปดใช่ไหมแทนที่เราจะใส่ไปแปดแล้วทำยังไงต่ออะมันก็ต้องแก้ปัญหาโดยการที่โอเคงั้นใส่ไปสิบแล้วหักหลักหลังอะออกสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ไอหยอ ออกสองอืม
อันนี้ก็เป็นถ้าจะซื้อไว้ที่บ้านเราเล่นกับลูกโอเคนะลูกได้คิดเลขเร็วด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของที่นักจิตวิทยาที่
อืมโอเคเลย
Skill Up ไม่รู้คนอื่นแนะนำไหมที่ Skill Up แนะนำนะและเจอกันใหม่ในกับ
เอาแบบแนะนำ ในคลิปหน้า
ในคลิปหน้ากับของเล่นชิ้นหน้าของ Skill Up Center สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ